บอกลาผมชี้ฟูด้วยสูตรก้นครัวง่ายๆประหยัดอีกแล้วค่ะ ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้เห็นกิกกี้มาพร้อมข้าวแน่นอนค่ะ สูตรก้นครัววันนี้คือ น้ำซาวข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะกิกกี้ทำแชร์ไว้วิธีการทำนะคะ ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะแปะให้นะคะ สูตรนี้ชื่อว่าน้ำซาวข้าวกุหลาบนั่นเองค่ะ คลิปก่อนกิกกี้ได้ทำกับผมน้องนางแบบน้องฟีบีเนาะคราวนี้กิกกี้ก็มาทำกับผมของกิกกี้เองค่ะนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ฉีดพรมเข้าไปบนผมเรานะคะ เพื่อนๆชอบถามมาว่ากิกกี้ใช้ก่อนหรือหลังสระผมตามของกิกกี้นะคะกิกกี้ใช้ก่อนที่จะสระผมค่ะ ก็คือชโลมให้ทั่วหนังศีรษะให้เปียกนะคะ ทางที่ดีนะคะกิกกี้ลองทดลองดูแล้วใช้สเปรย์ฉีดแบบนี้นะคะ และการที่เอาผมจุ่มลงไปในอ่างที่เราใส่น้ำซาวข้าวของเราไว้นะคะ สูตรต่างๆ สูตรไหนก็ตามนะคะ ที่เราเอาใส่ไว้นะคะ แบบสูตรที่เอาผมจุ่มลงไปให้เปียกนะคะ ดีกว่าที่เราเอาสเปรย์ฉีดนะคะเพื่อนๆ โอเคพอฉีดพรมทั่วเส้นผมเสร็จแล้วนะคะ ก็หมักไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปสระผมล้างออกทำความสะอาดด้วยแชมพูและ conditioner หรือครีมนวดผมปกติ แต่กิกกี้ไม่ได้ใช้ครีมนวดผมนะคะสระผมด้วยแชมพูตามปกติแล้วก็มาเป่าให้แห้งนะคะ เป่าด้วยลมเย็นหรือลมอุ่นๆนะคะ ไม่ได้ใช้ลมร้อนค่ะ สูตรและวิธีการทำนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะคะ กิกกี้ก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ กับ กลีบกุหลาบค่ะ เราก็เอาน้ำซาวข้าวไปต้มกับกลีบกุหลาบนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นต้มประมาณ 20-30 นาทีค่ะ แล้วก็ตั้งพักไว้ให้เย็นปิดใส่ขวดใส่โหลแก้วไว้นะคะ ปิดฝาเก็บไว้ในที่มืดหรือในตู้นะคะ ไม่ให้เขาโดนแสงค่ะ 3 วัน หลังจาก 3 วันแล้วก็นำมาใช้นะคะ วิธีการใช้ ใช้ยังไงก็คือใช้อาทิตย์ละ 3 วันนะคะ กิกกี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ